วันนี้ทำไข่ยัดไส้ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ วิธีทำนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็จะเจียวไข่ไว้ก่อนนะคะ วนรอบกระทะแบบนี้ พอสุกแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เราก็จะมาผัดเนื้ออกไก่นะคะ แล้วก็ตามด้วยแครอทหอมซอยนะคะ ผัดรวมกันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำน้ำมันหอย ซอสปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวพริกไทยนะคะ เท่านี้ค่ะ แล้วก็ใส่หอมซอยตามลงไป เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะนำไปใส่ไข่ที่เราทอดเอาไว้นะคะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะม้วนแบบนี้นะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะนะคะ แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้มองเห็นไข่อยู่ข้างในนะคะ ก็เลยได้ชื่อว่าเมนูไข่ยัดไส้นะคะ เหยาะซอสพริกเพิ่มรสชาตินะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ?